เฮ้ยคิดคิดยาวๆดิคิดยาวๆทำไมทำไมคิดเยอะเนี่ย
โอ้โห ขอ ขอดังอีกนิดนึงได้ไหมเสียงกรี๊ดเนี่ย
เออขอเสียงให้กับ เอ เอฟ เลยครับ
อ่าวันนี้เรามี
โอ้เดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยดีกว่าเนาะอ่า
เอ เอฟมาสามท่าน อ่าแนะนำตัวนะคะ
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ ครับผมปั๊มครับ ปั๊มเหรอครับอ่า
สวัสดีค่ะโบค่ะ
โบครับ
สวัสดีครับตีครับผม
เย้
วันนี้วันนี้เราจะมาเล่นเกมกับน้องๆวันเด็กกันเนาะ
อ่ะ
เราจะเอาเกมอะไรดีคราวนี้
อยากเล่นเกม
อ่า
หมอนดีกว่าเออเดี๋ยวเราจะให้น้องๆใช่ขึ้นมาบนเวทีสิบคนนะคะ
อ่าหมอนนะ หมอนนำโชค ครับ ครับ
แล้วก็
สิบ ครับ
เราก็จะมีหมอนให้ส่งต่อกันนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราขอสิบคนจากข้างหลังนะ
อืม
สิบคนเลย
ครับใครพร้อมไหม
ขอเป็นคนที่ยัง
ค่ะ
นะฮะ
ไม่เคยขึ้นมานะครับ
ใครยังไม่เคยขึ้นมาขึ้นมาเลย
ข้างหน้านะคะ
มาเลยครับมาเลยสิบคนนะฮะ
ใครที่ไม่เคยขึ้นมาขึ้นมาเลยอ้าวสิบคนโอ้โห
ข้างหลังข้างหลังนะฮะ ข้างหน้าไม่เอา
ข้างหน้า
มากัน
นะครับข้างหน้าไม่เอานะครับข้างหน้าไม่เอาเอาข้างหลังพอพอเลิกพอ
นะคะขออนุญาต ไม่ไม่แล้วนะคะขอข้างหลังนะคะ
เกินแล้วลูกเกินแล้ว
เอาละเอาสิบยังสิบยังฮะเกินแล้วครับเอาเกินแล้ว
สิบยังคะ
โอเคพอแล้ว
ฮะเกินแล้วครับ โอ้โห
อ่าแล้วพี่พี่พี่ทั้งสามคนจะยืนเข้าแถวกับน้องๆด้วยนะคะ
เอาละครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครนะฮะที่ได้รับคัดเลือกนะครับกิจกรรมมนต์รักลูกทุ่งนะครับให้มารอ standby หลังเวทีได้เลยนะครับน้องๆที่กิจกรรมนะฮะอ่าใช่มนต์รักลูกทุ่งมาหลังเวทีเลยนะครับได้ยินเสียงแล้วมาเลยเอาล่ะ
เออ ไปสมัครไว้นะคะ ค่ะ น้องๆที่สมัครมนต์รักลูกทุ่งรีบมาข้างหลังเวทีให้เราเลยนะคะ
ด่วนเลยนะจ๊ะเบบี
ครับ
อ่า
พร้อมไหมครับ
อ่ะหมอนหมอนอยู่ไหนหมอนนี่เลยเรามีหมอนน่ารักมากนะคะ
อืม
ว้าวอยากได้มากเลย
เอาเรียงเรียงแถวเลยพี่พีเอ็มยืนแทรกน้องเลยค่ะ
โอ้โห
มาทางนี้เลยลูก
ประมาณว่าเกินสิบคนแล้วฮะตอนนี้ฮะ
เกินแน่ๆครับ
เดี๋ยวเราจะมี
เวทีล้นแล้วครับอ่าเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนเรียงหน้ากระดานกันอ่าแบ่งทางกันด้วย
นี่ อ่ะยืนเลยนะกระดานน้อง
ชิดในหน่อยครับชิดในหน่อย
ในลูกที่ใน
ชี้ไหน
ที่ในครับที่
อ่า
หน่อย
ใน ที่ในเลยลูกพี่พีเอ็มยืนแทรกเลยค่ะ
ชิดในหน่อยนะคะชิดในหน่อยนิดนึงอ่าขยับเพื่อนๆอยู่ค่ะ
อ่า เราจะส่งหมอนนะคะ ถ้าเราก็จะมีเพลงด้วยนะคะแล้วเวลาน้องๆรับหมอนแล้วก็พี่เอ็มรับหมอนเนี่ยให้เต้นด้วยนะ
ครับ เต้นด้วยนะ
เออ
เออแล้วก็เต้นอย่าอย่าแป๊บเดียวนะเต้นสักพักหนึ่งนะคะแล้วค่อยส่งหมอนต่อแล้วถ้าเพลงไปอยู่ที่คนไหนคนนั้นออก
เออ ครับผม
เออ
นะคะเราจะหาคนสุดท้ายชนะ
เอออ่ะพี่คนไหนเล่นก่อนพี่ตีเล่นก่อนพี่ตีเข้ามาเล่นกับน้องก่อน
อ่ะ อ่ะพี่ตี พี่ตีมาเป็นหัวแถวแล้วกันค่ะ
เฮ้ยอยู่ตรงกลางดิอยู่กลางอยู่กลางดิอยู่กลางเอออยู่กลางเลยดีไหม
อ๋อเหรอ อ่ะพี่โบพี่โบมา
อ่
อ่ะขยับมา
หั
า
ลูกขยับมา
วแถวเออ
อ่ะให้พี่อยู่ตรงนี้ดีกว่าอ่า
พี่โบ
เออ
ตรงกลาง
กับปั๊ม
อ่ะ
แซงเออ
รอก่อนนะครับ
อ่ะ อ่ะโอเค
เอาเลย อ่ะขยับพี่พี่นิดนึงครับอ่านี่
เออ
หมอนมีใบนี้นะคะนับใบนี้นะคะ
เอาสองใบก็ได้สองใบเลยอ่า
อ่ะสองใบเลยเหรอโอเคเริ่มต้นจากฝั่งนู้นอีกไหม
จะได้ออกไวๆนะลูกนะ
เออ
เฮ้ยฝั่งนู้นด้วยโอเค
อ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นดีกว่ามาอ่ะ
เออฝั่งนู้นฝั่งนู้น เอาละ
เอาละโอ้โห
ต้องเต้นนะ
หัวแถวอยู่ไหนทีนี้เนี่ย
พอถือหมอนแล้วเต้นนะเออ
เต็มไปหมดเลยนะฮะอ่ะอันนี้คนแรกแล้วกันอ่า
เอาละ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมยัง
มีหมอนอยู่ที่ใครต้องเต้นด้วยนะต้องเต้นนะไม่เต้นออกนะ
เออ ขยับด้วยขยับด้วยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า พร้อมแล้ว music มาเล
ไปเลย
ย
เฮ้ย เต้นด้วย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  เต้นด้วยแล้วส่งต่อเออนั่นแหละ จ้า อ่าฮะอ่าฮะดีด้วยดีด้วยดีด้วย
ส่งลูกส่งต่อลูกพอแล้วลูก
พอแล้วส่งลูกส่งส่งสิเดี๋ยวก็ตายหรอกส่งสิส่งส่งส่งต่อเออเอาเยอะมาเยอะมาเยอะมา
เต้นไม่หยุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยยาวไป
เออ
ส่งต่อ
อ้าวมาแล้วหมอนสองด้านนะใครไม่เล่นจับฟาวนะคะ
อ้าวแล้วไม่ไม่ส่งพี่เขาเลยนะ
เออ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  ต่อเลยลูกเออ
เออ
จ้า จ้า
อ้าวทำไมเป็นกันล่ะ
อ้า ว ลงไปเลยโบลงไปเลย
ให้
ลงซะเร็ว
ร้องไห้เลย
กำลังใจนะคะ
เลย
อ่ะเป็นกำลังใจข้าง
และอีกคนนึงอ่ะหมอนอยู่ที่ใครลูกอามารับของรางวัลเลยค่ะ
เออ
โอเค
อ่า
มาให้น้องโบมอบของให้
อ่าพี่โบพี่โบมอบของให้น้องค่ะโอเคอ่ะหมอนอีกอันนึงอ่ะให้เริ่มจากพี่ตีแล้วกันอ่ะ
อ่ะ
ถือไว้แล้วเดี๋ยวเต้นต่อ
เอออ่ะเว้นที่ให้พี่ตีนิดนึงลูกมาเข้ามาพี่ตีเข้าไป
อ่ะ music เอออ่ะโอเคอ่ะ music มาเลยค่ะเต้นค่ะ
มา เออปั๊มเข้าไปเลยปั๊มเข้าไป
เอออ้าวเต้นด้วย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 
เอาน้องเต้นนานๆหน่อยสิคะเต้นแป๊บเดียวพี่จับฟาวนะคะ
อืม
เออ เออเปลี่ยนเพลงละ
อ๋อ
เออ
ก็ยังชั่วนะ
เออเพลงมันละเออทีนี้
เอ
เฮ้ย
อ
เอารับต่อรับต่องงงสองมือสองมือ
อ่ะเอาเริ่ม
เออ
เริ่มหมอนตก
ส่งกลับได้ไงเออ อ่ะเต้นด้วยเต้นด้วย
เต้นด้วยนะคะ
เออ
อ่ะ
ฉันยังไม่คุยเขาก็เชื่อฉัน เรามาเป็นแฟนกันจริงๆนะเออ
จะ
คุยกันไม่ซึ้งไม่มีใคร
เจ๊
อ้าว
อ้
อ้าว
อ้าวออกเลยสองคน
าว ออกเลยฮะทีนี้
มารับของที่พี่โบเลยค่ะ
มาเลยครับ
อ่า เราจะเริ่มต้นที่
อีกคนหนึ่งคนไหนครับ
อีกคนหนึ่งน้องเสื้อส้มเสื้อส้ม น้องเสื้อส้มค่ะโอเคค่ะอ่าได้แล้วได้แล้ว
เชิญแล้วครับ
อ่ะพี่ตีเริ่มอีกอ่ะแล้วพี่อะไรนะคะ อ่ะพี่ปั๊บเริ่มค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไปฝั่งนู้นหน่อยนะฝั่ง
เออขยับมาหน่อย
อ่า
นี้แน่นจังเลยอ่ะ
ขยับมาหน่อย
เราเริ่มเริ่มหัวแถวเริ่ม
ฮะ อ่า
ขยับมา
ขยับมาแล้ว
ขยับไปหน่อย
ลูกขยับ
ชิดใน
ขยับไปหน่อย
ไป
ชิดใน
ขยับไปลูกไป
ขยับไป
เอาแล้วนะ
อ้าวเอาตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฮะ อืม
โอเคพร้อมยังคะ music มาเลย
ตกลงเลยเธอจะรีบไปไหน
เอาแดนครับแดนครับ
เธอจะว่าไง
ต่อ
ทำไงก็เจอปีศาจร้ายจากลูกไหนจำเอาเป็นไม่รู้จัก อยู่ดีๆเธอรีบเดินไปไม่สนใจ ไม่ได้ต้องถามให้รู้
วันนี้ใคร ใครไม่เต้นพี่จับแพ้นะ
เธอเป็นใครนะคะ
เป็นใครนะคะมันมัน
อ้าวอ้าวอยู่ที่น้องค่ะอีกคนหนึ่งอยู่ที่
อ่า
อยู่ที่พี่ปั๊บเลยนะฮะ
ใคร อ้าว ทำไมอยู่ที่
เออ
โอเค
พี่ป๊อปล่ะ
ให้พี่ปั๊บยืนให้กำลังใจน้องข้างหลังละ
อ่ะ อ่ะ
ปั๊บ
กัน
ให้กำลังใจ
มาพี่ปั๊บออกมาเออ
อ่าขยับขยับเข้ามาอืม
อ่า อ่า อ่าเริ่มที่พี่ตีอีกแล้วอ่ะ นี่คนนี้เป็นอะไรคะผู้สังเกตการณ์เหรอลูก
เออ
อ่ะ
ยืนมองยืนมอง
ไม่ไม่ไม่ได้เล่นใช่ไหมคะ
มามาขยับมาขยับมาครับขยับมานิดนึงนะครับ
อ่ะผู้สังเกตการณ์
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วขอ music ด้วยครับ
อ่ะมาเลย music
ย่อย่อเออ
เยอะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวพี่ตีนั่นไง
อ้าว
ให้สองอันเลยให้สองอันตีให้สองอันเลยให้น้อง
อ่าอ่าให้สองอันเลย
น้องที่ถืออยู่นะครับเออเอาไป
น้องน้องน้องคนนั้นน่ะเออ
เออ
เลย
อ้าว มาเริ่มต้นหัวแถวใหม่เลยค่ะลูกให้ให้เก็บ
เอาออกแล้วเหรอ โอเค มาขยับมาขยับมา
โอเค
โอเคขยับมาขยับมาครับขยับมา
ขยับไปใกล้ๆกัน
เอาละเหลือตอนนี้นะฮะกี่คนโอ้โหเกือบสิบคนนะ
อ่าล่ะ เราเหลืออยู่ทั้งหมดเก้าคนนะคะ
อ่ะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
อ้าว
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเต้นสิเต้นสิเอาโยกเออได้
เออ เอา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 
โอ้โห
โอ้โห
อ้าว
อ๋ออันนี้ไม่รับอันนี้ไม่รับ
โอ้โห
อันนี้ไม่รับด้วย
ด้วยดูดิอันนี้มีไม่รับด้วยโอ้อ่ะแจกจากพี่ตีตีน้องปั๊มครับแจกหน่อย
อาแจกของรางวัลเลยค่ะอ่ะเริ่มใหม่เลยนะคะอ่ะคนเริ่มน้อยลงแล้วค่ะ
เออ
เหลืออยู่กี่คนคะเนี่ย
อ่า น้อยลงได้แล้วล่ะครับ
อ่ะ music มาเลยค่ะ
อ๋อรับสิลูกรับรับ
อ้าว เออ เริ่มเกี่ยงกันแล้วเริ่มเกี่ยงกัน
เริ่มไม่มีใครอยากจับหมอนแล้วนะ
เต้นสิเต้นสิ
เอา
อ้าว
เออ
อยู่ที่ใครเลยเนี่ยอ่ะรับรางวัลพี่โบเลยค่ะ
ไปรู้ชะตาชีวิตลูกไป
อ่ะ
ขอบคุณครับ อ้าวถือ
เอาละขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา
อ่าเหลือน้อยแล้วนะคะอ่ะ music มาเลยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม
อ้าว
อ้าว ถึงจุดจบของเราแล้วครับ
อ้าว อยู่ที่ใครละเนี่ย
ถึงจุดจบของเราแล้วครับ อ่าพี่ตีมอบให้ขอบคุณครับทิ้ง
รับของนะคะอ่ะ
อ่ารับของรางวัลครับ
เลย ดีมาก ไปลูกไปเอามืนมืนมืนอ่ามาเหลือ
งงอ่า
เอาละ
สามคน
เหลือ
เอาละและแล้วก็เหลือกี่คน
แล้วจะส่งกันยังไงล่ะทีเนี้ย
อ่ะตัวเดียวแล้วกัน
ส่งอันเดียวไหมอันเดียว
เหลือตัวเดียว
เอาอันเดียวอันเดียวเออ
เออ
อ่ะพร้อมไหมลูกพร้อมแล้วไปเลย
เขาเป็นใครนะคะมันมันแล้วดูแค่แค่ก็มันเป็นแฟนจังเลยนะคะเขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใครนะคะก็เห็นเธออยู่ตรงนั้นมันรักกันไปจังเลยนะคะ
เต้นด้วยลูกเต้นด้วย
เออเต้นครับเต้นครับ
ดูท่าทางแล้วคงคนกลางออกแน่เลย
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเต้นหน่อยดิเต้นหน่อย
เลยเธอจะรีบไปไหน
เต้นด้วยลูก
จะคุยกันเมื่อกี้เธอจะว่าไง
เออ เขาเล่นอะไรกันเนี่ย
ทำยังกับเธอปีศาจร้ายจะพูดไหม
เขาเล่นอะไรกันนะ
เริ่มงงแล้ว
เจ้าเอา
อ้าว
อ่าอ่ะใครถือเมื่อกี้ใครถือ
อ้าว
เมื่อกี้ใครถือหมอน
เอาละเอาละเอาละโอเคโอเครอบสุดท้ายเลยนะโอเค
รอบนี้เลยนะ
ใครถือหมอนเข้ารอบครับ
อ่าน้องเลยเปลี่ยนกติกากระทันหันเพราะเห็น
อ้าว อ้าว ได้เลยกันทันโอเคอ้าวถือหมอนเข้ารอบ
พอเห็นแย่งหมอนกันมาอ่ะให้
อ้าว
โชคดีด้วยครับผม
ให้พี่โบเป็นคนมอบนะคะ
ถือว่าชนะไปเลยละกันอ้าวเออ
อ่าเรื่องเล่าเช้านี้มอบของรางวัลให้ค่ะ
ครับ
เออ
ขึ้นหมอนพี่ด้วยนะคะ
น้องอีกสองคนบอกอะไรวะ
น้อง อ่าเอออุตส่าห์ผลัก
เอ อ งงเลยอุตส่าห์รีบให้
ผลักหมอนน่าดูเลย
เอออ่ะ
ลุงนี่น่าจะถือไว้นาน
เออคนนี้ลูกใครคะ
อ่ะลูกใครครับรับด้วยนะฮะอ่ะลงได้แล้วลงได้แล้ว
ลูกลูกใครคะ อ่าหาคุณแม่ด้วยค่ะหาคุณแม่ด้วยนะคะ
ๆอ่านี่
เอาล่ะ
โอเค เอาล่ะเดี๋ยวจะให้พี่พี
เอาละ
เอ เอฟ นะคะยืนอยู่บนเวทีถ่ายรูปด้วยกันเลยนะคะ
ถ่ายรูปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะให้เขาอยู่ตรงนี้ standby แล้วใครอยากถ่ายรูปถ่ายเลยนะครับอ่ะสาม
ครับ
อ่าโอเค
คนนะ
เอาเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
โบโบโบ
อ้าวเชิญเลยครับ
เอาเราหลบเราหลบเราหลบเขาเออ
อ่า โอ้โห
นับหนึ่งถึงสามครับสามจบเฮ้ยยังหนึ่งสองสามเอาถ่ายยิ้มเลยสุดครับทำท่าน่ารักหน่อยวันเด็กวันเด็ก
เออ อ่ะแบ๊ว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 หน่อยถ้าเหมือนเด็กถ้าเหมือนเด็กหน่อย
ตีโบปั๊มเอ้า โอเค เอาใครยังไม่ถ่ายรีบกดครับ
โอเค โอเค
โอเค
เราจะให้พี่พีเอ
ฝากทิ้งท้าย
เอฟนะคะฝากทิ้งท้ายนะคะส่งตัวแทนพูดถึงน้องๆในวันเด็กด้วยค่ะ
ครับ ให้น้องโบก่อนสุภาพสตรีนะฮะ
ค่ะก็วันเด็กนะคะ ก็นอกจากน้องๆจะสนุกเพลิดเพลินกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะ
เหมือนกันครับก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ ก็รักพ่อรักแม่ให้มากๆนะครับแล้วก็นะกินข้าวให้มันตรงเวลานะอย่าดื้อกับพ่อแม่มากนะจ๊ะ
ครับผม เออ โอ้โห
แล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนด้วยแล้วกันก็ขอให้น้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่
แต่ว่า ครับ ครับ
ที่ดีในอนาคตแล้วกันขอบคุณครับ
อ่าปั๊มบ้างครับปั๊มครับ
ครับผมก็สำหรับผมนะฮะก็อยากให้เด็กๆนะฮะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะฮะตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็อย่ามัวแต่เล่นเกมนะฮะเพราะว่าตอนเด็กๆผมก็เล่นเกมซะเยอะนะฮะที่สำคัญก็เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนด้วยนะฮะ
ครับ
ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยในวันเด็กนี้นะครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามคนเลยครับ จาก เอ เอฟ Academy Fantasia ครับ เย้โบตีและปั๊มครับ ติดตามผลงานของพวกเขาได้นะครับผม เอาเลยครับผม
เอาละเอาละ
เวทีของเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับยังมีเรื่อยๆปรบมือหน่อยปรบมือให้เอฟหน่อย
ครับกิจกรรมยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเอฟหน่อยครับ
โชคดีครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ตีโบปั๊มครับขอบคุณครับ
ครับ
มา
เอาละช่วงนี้
เอาล่ะ
ยังไงพร้อมหรือยัง
ถึงเวลาที่เมื่อเช้านี้ที่ประกาศไว้นะคะ ว่าน้องผู้หญิงที่ไป
มนรักลูกทุ่ง
สมัครมนรักลูกทุ่งไว้ทางบูธข้างหน้านะคะ
เออ
ตอนนี้เนี่ย
ครับ
ทองกวาวอ่ะทองกวาวมาแล้ว
เออ
เออ
ยังมาไม่ครบนะฮะ
ทองกวาวอ่ะ มา มากันบ้างยังคะ
ครับ
ข้างหลังเวทีพร้อมหรือยังคะทองกวาว
ทองกวาวอยู่ไหน ทองกวาวยังครับยังยัง
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว